กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ deck สบายๆขึ้นขิงง่ายๆนะครับผม ราคาถูกๆครับผมนั่นก็คือ deck เทียมิสนะครับเทียมิสครับผมเป็น deck ที่ราคาถูกมากนะเพราะว่าใช้การ์ดจำเป็นนี่ก็แค่การ์ดระดับ SR เท่านั้นนะครับซึ่งจำเป็นจริงๆนี่ก็มี2ใบครับผมก็คือเทียมิสฟิงกับการ์ด field นะครับ2ใบนี้เท่านั้นนะ โอเคนะครับและเราจะเล่นคู่กับ skill Balance นะครับผม skill Balance จะส่งผลทำอะไรได้นะครับ skill นี้ครับผมจะส่งผลทำให้มือเริ่มต้นของเราเนี่ยครับผมมีการ์ดขึ้นมาอย่างละ1ชนิดนะครับนะโดยจะทำงานได้เราต้องมีการ์ดครับผมใน deck ครับผม ชนิดครับผม monster เวทมนต์กับดักเนี่ยขั้นต่ำอย่างละ6ใบนะไม่งั้นนะครับผม skill นี้จะไม่ทำงาน แล้วก็พอ skill นี้ทำงานขึ้นมานะครับผมเริ่มต้นนะครับผม turn แรกของเราเนี่ยจะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้และไม่สามารถสั่งใช้งาน effect monster ได้นะครับใน turn ของเรานะครับใน turn แรกเท่านั้นนะซึ่งเทียมิดเนี่ยเราไม่ได้ใช้เอฟเฟกใน turn แรกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นนี่ก็เรียกว่าสบายแหละเหมาะมากครับผมกับ skill Balance นะและแก้ปัญหามือเริ่มต้นเล่นไม่ได้เนี่ยได้ดีมากนะครับ โอเคโดยหลักๆแล้วตัว S Monster ของเราเทียมิสฟิงครับการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้ครับผมการ์ดใบนี้ต้องอัญเชิญแบบพิเศษโดยการใช้เอฟเฟกของเทียมิสเท่านั้นนะครับและไม่สามารถอัญเชิญแบบวิธีการอื่นได้ทุกครั้งที่การ์ดเทียมิสของเรานะครับผมหงายหน้าอยู่นะ นอกจากเทมิสฟิงครับผมถูกทำลายนะครับผมจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกต์การ์ดก็ตามเราสามารถเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากบนมือนะครับ และเรานะครับผมจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นครับผมตามจำนวนการ์ดเทียมิสครับผม ใบละ500นะครับผมตามจำนวนชนิด field นะชื่อต่างกันในสุสานนะครับและ monster ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถสั่งโจมตี monster เทียมิสได้เลยนอกจากเทมิสฟิงนะครับ พูดง่ายๆก็คือเริ่มต้นเนี่ยก็คือ 2,500 นะแต่ถ้าเกิดมีเวท field 3ใบนะครับเวท field 3ใบนะครับผมใบละ500ก็เบ็ดเสร็จก็ 1,500 นะครับผมก็เรียกว่าเบ็ดเสร็จแล้วพลังโจมตีของเทียมิสฟิงนี่ก็รับไปเต็มๆครับผมคือ 4,000 นะครับผมและถ้าเกิดมีผลของเวท field มาเพิ่มอีกทีก็ 4,500 นี่คือใหญ่มากนะครับ 4,500 นะครับ ถัดมานะครับผม monster นะครับผมของเทียมิสนะครับผมเทียมิสมาสเตอร์นะครับผมใน1 turn เราสามารถเอาการ์ดเทียมิสครับผมที่เราควบคุมอยู่นะครับผมลงสุสานจากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ด1ใบนะครับ ทำลายทิ้งเลยนะครับผมนะในสนามนี่ทำลายทิ้งได้นะครับที่เซตอยู่นะก็คือการ์ดที่คว่ำหน้านะครับเราสามารถเอาการ์ดเทมิสนะ เอาได้ทั้งเวท field นะครับผมกับดักนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของ monster ก็ได้นะครับนะแค่การ์ดเทมิสครับ และเช่นเดียวกันใน turn ฝ่ายตรงข้ามครับผมเราสามารถเลือกเป้าหมายการ์ดเวท field เทียมิสนะครับผมลำลงสุสานนะครับจากนั้นเลือกการ์ดเวท field เทียมิสครับผมจากใน deck ที่ ชื่อต่างจากชื่อเก่านะครับผมเข้ามาในสนามได้นะก็เป็นหนึ่งในการ์ดที่เปลี่ยนการ์ดเทียมิดได้ดีมากครับ ต่อมานะครับผมเทียมิด Hunter นะครับ ถ้าหากมีการ์ดเวท field อยู่นะครับผมในสนามนะเราสามารถอัญเชิญนะครับผม ตาเวทมนต์อัญเชิญ monster นะครับผมเผ่าศิลานะครับผมได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้งจากการลงตามปกตินะ และใน1 turn นะครับผมใน turn ของฝ่ายตรงข้ามเราสามารถเลือกเป้าหมายเวท field ครับผมที่เราอยู่ในเวท field zone นะครับผมนำลงสุสานจากนั้น ก็ทำการอัญเชิญครับผมเวท field เทียมิดครับผมจากใน deck ครับผมที่ชื่อต่างจากเดิมเข้ามาในสนามนะครับก็เป็นตัวเปลี่ยน field นะตัวนี้สำคัญนะครับผมแนะนำใส่3นะครับ ตามมานะครับผมเทียมิดแดนเซอร์นะครับผมเลือกเป้าหมายเทียมิด1ตัวนะครับผม เลือกเป้าหมายการ์ดเทียมิดนะครับในสุสาน1ใบนำกลับเข้า deck ครับผมจากนั้น monster เผ่าศิลานะครับผมที่เราควบคุมทั้งหมดพลังโจมตีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก500นะและเช่นเดียวกันนะครับใน turn ของฝ่ายตรงข้ามครับผมเราสามารถทำการ เรียก field ครับผมที่อยู่ใน field zone ของเรานำลงสุสานและทำการเรียก field ครับผมจากใน deck ครับผมที่ชื่อต่างจากเดิมเข้ามานะครับหลักๆก็จะมีเท่านี้นะต่อไปครับผมก็คือเวท field นะครับ ก็คือทุกครั้งที่ monster เผ่าศิลาทำการอัญเชิญแบบปกติเราจะได้ gain life point เพิ่มขึ้นอีก500และถ้าเกิด monster เทียมิดของเรานะครับผมอัญเชิญแบบปกติเราจะได้จั่วการ์ด1ใบทิ้งการ์ด1ใบครับถ้าการ์ดใบนี้ลงจากสุสานนะครับผม ลงสุสานนะในช่องของเวทสนามนะครับผมเราสามารถนำการ์ดเทมิด monster จากใน deck ขึ้นมือได้นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับผม monster เผ่าศิลาของเราทุกตัวพลังโจมตีเพิ่มขึ้น500นะครับผม monster ทีมิดของเราถ้าเกิดทำการต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ใดๆได้เลยจนกว่าจะจบ damage step ถ้าการ์ดใบนี้ลงสุสานนะครับผมจากช่องเวทมนต์สนามนะครับเราสามารถอัญเชิญเทมิด monster นะครับผมจากบนมือนะครับผม ลงแบบสนามแบบพิเศษได้เลยนะพูดง่ายคือใบนี้เราก็สามารถดึงเทมิสฟิงค์ลงมาได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ monster เผ่าศิลาของเราทุกตัวพลังโจมตีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก500นะครับ monster เทมิดของเราจะไม่ถูกทำลายนะครับ ด้วยผลของเอฟเฟกต์การ์ดนะครับผมและตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่ใน field zone และตกลงสุสานเราสามารถเลือกเป้าหมายเทมิด monster ในสุสานนำกลับขึ้นมือได้ครับ ที่เหลือก็เป็นเอากับดักก่อนละกันนะครับใน1 turn เราสามารถรีมูฟครับผมการ์ดในสุสานของเรานะครับผมโดยเป็นเผ่าศิลานะครับผมหรือเป็นเผ่าหรือเป็นการ์ดในสุสานก็ได้ออก2ใบเพื่อใช้เอฟเฟกต์ ใช้เอฟเฟกต์งานครับผมของการ์ดใบนี้ได้1อย่างเอฟเฟกต์แรกครับผมก็คือทำลายการ์ดหงายหน้า1ใบสนามเอฟเฟกต์ที่2คือเป้าหมายการ์ดครับผม monster เผ่าศิลาในสุสานอัญเชิญเข้ามาในสนามในภาพตั้งป้องกันและเอฟเฟกต์ที่3ก็คือทำการเลือกเป้าหมายการ์ดเวท field นะครับผม3ใบจากใน deck ครับจากในสุสานนำกลับเข้า deck จากนั้นจั่วการ์ด1ใบครับ หลักๆเลยก็คือการ์ดใบนี้เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ครับผมหลากหลายเราสามารถเลือกจะได้นะว่าจะใช้งานแบบไหนเพื่อตามความเหมาะสมนะครับและก็การ์ดกับดักอะไรก็ได้ไว้ขัดล่าฝ่ายตรงข้ามและก็ Extra Deck ครับผมอันนี้ก็ใส่ไปตามความ เหมาะสมก็แล้วกันนะครับผมตามดุลพินิจก็แล้วกันนะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับผมเพราะว่าเทมิสก็ใช้แค่เอฟเฟกของเทมิสก็เหลือเฟือแล้วนะครับ deck นี้เล่นง่ายๆครับผมขอแค่มี monster เทมิส1ตัวนะครับผมกับเวท field 1ใบนะครับอะไรก็ได้นะ แค่นั้นก็พอแล้วแค่นี้ deck นี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเรามี monster 2ใบนะครับผมในสนามเวท field 1ใบอันนี้เรียกว่าสนุกแน่นอนนะเพราะว่าเราสามารถที่จะทำการอัญเชิญเทมิสฟิงหรือเปลี่ยน field ได้2ครั้งนะครับผมได้ง่ายขึ้นนะ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ โอเคเรามาดูครับผมว่า deck นี้ทำไมมันถึงเก่งนะครับไปดูกันนะครับคร่าวๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผม deck นี้เนี่ย ด้วยผลของเวท field สังกัดการโจมตีเนี่ยเวลาตีเข้าไปนะครับผมฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์การ์ดใดๆเลยจนกว่าจะจบ damage step พอมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับผมฝ่ายตรงข้ามก็ทำอะไรลำบากนะ เพราะว่าตีไปปุ๊บนี่คือเราก็เรียกว่าถ้าพลังชนะก็จบแล้วนะครับ เริ่มต้นนี้ครับผมเวท field 1ใบกับ monster 1ใบ deck นี้ก็เล่นได้ละ ลงมาครับผมจั่ว1ทิ้ง1นะครับผมเราทิ้งเวท field ไปหมอบการ์ด2ใบนะครับผม หมอบฝัดเกตไว้แก้ขัดฝ่ายตรงข้ามครับอโนแมทนะครับ กากากาซิเตอร์ครับผมเวลาเจอ deck อโนแมทนะครับผมก็จัดการใบแรกที่ลงมานะแล้วมันทำให้ deck นี้เล่นยากขึ้นเยอะเราก็จัดการคว่ำกากาซิเตอร์ไปนะครับผมเขา search กากาโบมาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ถือว่าหยุดชะงักไปนะครับ แต่ฝ่ายตรงข้ามมีครับผมเพิ่มเติมมานิดนึงนะ กากาโบครับผมเขาเคลียร์แผงหลังเรานะครับ ปื้ม ฝ่ายตรงข้ามจะรีมูฟนะครับผมก่อนรีมูฟผมทำการเปลี่ยน field นะ ลงไปนะครับผมหงายหน้านะครับ เมื่อ field ลงสุสาน search การ์ดครับผม search เทมิสฟิงขึ้นมือโดนไป 2,400 นะครับ เข้า turn จั่วการ์ดขึ้นมานะครับผมเข้ามาในสนามเสร็จปุ๊บนะอัญเชิญ monster แบบปกติหนึ่งทีนำการ์ดกลับเข้า deck ครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับตีเข้าไปยอมสละชีพนะและทำการอัญเชิญเทมิสฟิงลงมาพลังตี 4,000 และก็หวดได้เลยนะครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถตี monster ตัวอื่นได้เลยนะครับผมนอกจากเทมิสฟิงของเรานะ เราก็เอาการ์ดกลับเข้า deck ครับผมเพิ่มพลังโจมตีไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็หวดไปนะครับ 4,500 นะครับห้ามเปิดการ์ดใดๆเลยจนกว่าจะจบ damage step ดังนั้นก็เรียกว่าจบนะครับ เป็น deck ที่ง่ายนะก็คือถ้าชนะแล้วก็คือจบพลังโจมตีชนะแล้วนะครับแต่แน่นอนครับผมฝ่ายตรงข้ามเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้จุดอ่อน deck นี้ deck นี้คือหลักๆคือต้องมีเวท field ในสนามนะครับนะพอมีเวท field ในสนามขึ้นมาเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเขาก็เอ้ย ไม่เยอะมันถึงจะใช้เอฟเฟกต์ได้นะครับถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขายิงเวท field เราเนี่ยก็ถือว่าแย่แล้วแต่ยังดีที่เราสามารถที่จะเปลี่ยน field ครับผมใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้เวลาฝ่ายตรงข้ามจะเลงอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็เปลี่ยน field หนีได้แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ บาริต้านะครับผมแต่เขาเคลียร์แผงหลังเราก่อนนะโอเคนะครับเนี่ยพอเรามี monster 2ใบนี่คือสบายแล้วนะ แต่เอาเดเคครับผมเขาใช้นะครับผม Spirit of White มาเคลียร์เวท field ของเรานะครับแต่บนมือเรามีเวท field ใบละอีกใบหนึ่งนะ นี่ถ้าเกิดเราไม่มีเวท field อยู่นะครับผมก็เรียกว่าตานี้อาจจะลำบากเลยนะ เชิญบูอายเข้ามานะครับ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับลง field ไปก่อนนะครับผมจากนั้นลง field ทับเอฟเฟกต์ครับผมทำงานนะครับผมพอ field ลงสุสานขึ้นมาแล้วก็ search เทมิสฟิงขึ้นมานะครับ ตั้งป้องกันไว้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามตีมาเปลี่ยน field ก่อนนะครับผมเป็นตั้งโจมตีนะครับแล้วก็โดน ดึงขึ้นมือนะครับเพราะว่าการลงสุสานนะเราสามารถนำการ์ดขึ้นมือได้1ใบลงมา 4,000 นะครับ จั่วการ์ดนะครับผมลงไปลง field อีกทีนึงนะครับลงมานะในส่วนของฝัดเกตครับผมตีเข้าไปห้ามเปิดเวทมนต์กับดักนะครับ เปลี่ยน field นิดนึงแล้วกันนะครับหาของแหละหลักๆนะครับเขา turn จั่วขึ้นมานะครับผมแต่ความจริงไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะให้อยู่ในสถานะตั้งโจมตีต่อไปก็ได้นะครับแค่นี้ฝ่ายตรงข้ามก็ทำอะไรไม่ถูกละ เพราะผมลืมไปนะครับผมว่าเราใส่แค่2ใบนะ ฝ่ายตรงข้ามเขายอมแพ้ไปตามนะเพราะว่าพลังโจมตีเราเยอะกว่าเขามากนะครับบูไอนี่ก็ได้แค่ 4,500 เต็มที่นะครับเต็มที่ได้แค่ 4,500 แต่ของเราเนี่ยเราสามารถจะเติมได้เรื่อยๆนะแต่ถ้าใช้เวลาแต่ส่วนใหญ่ก็ยืนแค่ 4,000 เนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วนะเพราะว่าเวทมนต์กับดักมันเปิดไม่ได้นะครับผมตอนที่เราใช้ การ์ดเวท field อยู่นะ Balance นะครับ เนี่ยเราเริ่มต้นมาเป็นเจอฮาปี้นะครับ ฮาปี้เนี่ยโอเคเราเสียไปดีก็คือในเรื่องของการยิง field เรานะแต่เขาเริ่มก่อนนะครับพอฮาปี้เริ่มก่อนเขายิง field ตัวเองทิ้งเนี่ยเราก็ยิ้มแล้วครับนะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเคลียร์ field เราไม่ได้ถึงเคลียร์ได้ก็ค่อนข้างจะน่ารำคาญ เหมือนเดิมนะครับผมลงไป field นะครับผมลง Monster Hunter ไปนะครับและลงเพิ่มอีก1ครั้งนะครับ และแน่นอนครับผมเอฟเฟกต์ทำงานนะจั่ว1ทิ้ง1นะครับ หมอบครับผมในส่วนของการ์ดเทมิสไปอีกทีหนึ่ง ฝ่ายตรงข้าม Lightning Vortex ครับผมเราเปลี่ยน field นะครับผมทำให้ monster ของเราจะไม่ถูกทำลายนะครับผมด้วยผลของเอฟเฟกต์การ์ดครับ ฝ่ายตรงข้ามดีดขึ้นมือนะครับผมจะดีด monster เราปล่อยให้ดีดไปนะครับ แต่เรา search การ์ดมาเรียบร้อยแล้วนะ เขาผลจากการเปลี่ยน field นะครับผมใช้ การ์ดกับดักครับผมเคลียร์ฮาปี้ไปเลยนะเพราะว่าฮาปี้เอฟเฟกต์ทำงานไปแล้ว ฝ่ายตรงข้ามทำอะไรมาเราเปลี่ยน field หนีครับฝ่ายตรงข้ามลงฮาปี้เพิ่มอีกใบหนึ่งนะครับ ไม่กล้าตีนะเพราะตีไปเทมิสฟิงเกิดนะครับลง field ไป1ทีนะครับ ลง monster ไปนะครับผม ก็ตัวนี้มันลงสุสานไปแล้วไงดังนั้นเราสามารถอัญเชิญ monster เทมิสจากสนามได้จากบนมือได้ครับผมเราก็ลงไปเลยนะครับ แค่นี้เปลี่ยนมา 4,500 นะครับผมห้ามเปิดเวทมนต์กับดักก็จบนะครับบัลเลอร์เลยนะครับ รูปแบบการเล่นค่อนข้างจะเรียบง่ายนะดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็พอจะจับไต่ได้นะครับแต่ถึงจับไต่ได้เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรจะแก้อยู่ดีถ้าเกิดมือเขาไม่ขึ้นนะครับเพราะ deck นี้มันก็ค่อนข้างจะตรงๆแหละนะคือมี field อยู่ตัวใหญ่กว่าตีได้เลยนะครับแล้วก็กับดักเนี่ย มันเปิดไม่ได้นะครับผมถ้าจะเปิดก็ต้องเปิดก่อนนะเราก็สามารถจะวางแผนอะไรได้หลายๆอย่าง เนี่ยทำให้ได้เห็นไหมครับผมเริ่มต้นเนี่ยเราจะมี field 1ใบ monster 1ใบกับดัก1ใบสตาร์ทครับทำให้เราสามารถจะสบายใจนะครับน่าสบายใจเรียบร้อยลงไปนะครับ อันนี้ผมลืม monster ลงเพิ่มมันอีกใบหนึ่งนะ อ่ะ Mark Change นะครับผมเปลี่ยน field นะครับผม เทียมิส search นะครับผม search สฟิงขึ้นมือนะครับผมถ้าตีตายขึ้นมาก็ลงมาเลยครับผมสฟิง นี่แหละคือสาเหตุที่กิจเราต้องหาการ์ดเวท field มา3ใบนะตัว SR นะครับฝ่ายตรงข้ามก็ลดพลังสฟิงเรานะครับผมเหลือแค่700นะ เอากลับเข้า deck นะครับ เปลี่ยน field นิดนึงนะครับ แล้วก็ตั้งป้องกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามตีต้องตีเทียมิสสฟิงเรานะตีตัวอื่นไม่ได้นะครับ เขายิงข้างหลังนี่เราก็ยิงทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับ ตีมานะครับผมเปลี่ยน field ให้เรียบร้อยเปิดเป็นนะครับผมให้เรียบร้อยแล้ว search สฟิงนะครับผมขึ้นมือนะครับตัวนี้ปล่อยตายไป จั่วการ์ดขึ้นมานะครับลงไปแดนเซอร์นะครับผมเอากลับเข้า deck ปั๊มพลัง เอากลับเข้า deck ทีปั๊มพลังครับ ตีไป 2,600 นะครับ ตีไปเวทมนต์กับดักห้ามเปิดเอฟเฟกต์อะไรก็ห้ามทำงานนะครับ 2,001 นะ ยิง field ทิ้งนะครับผมเราก็เปลี่ยน field ซะ แน่นอนครับผมลงสุสานเราสามารถลงสฟิงค์ได้ครับ เปลี่ยน field อีกทีหนึ่งครับ อ่ะโอเค deck นี้ก็ concept มีแค่นี้จริงนะเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปสับเปลี่ยนครับผมก็คือในส่วนของปริมาณการ์ดนะครับบาง deck เขาจะแนะนำใส่เทมิสฟิงแค่ใบเดียวนะแต่ผมก็คือใส่2ใบเพราะว่าการฉุกเฉินโดน move ด้วยนะครับผมบางครั้งเนี่ยเทมิสฟิงเราอาจจะพลาดท่าโดน move ไปผมก็ถือว่าเก็บไว้อีกใบเป็นสำรองไว้ดีกว่านะ แต่ถ้าเกิดใส่ใบเดียวได้ไหมได้นะครับผมสำหรับเทมิสฟิงนะครับผมแต่ก็คือมันเหมือนไพ่ไม้ตายเราอะนะถ้าเกิดพลาดท่าอะไรโดนดีดหรือโดนรี move ไปเนี่ยก็ลำบากนะครับอย่างหนึ่งมีไพ่ไม้ตายเริ่มต้นแต่ต้นเกมมันก็เป็นอะไรที่อุ่นใจดีนะผมก็เลยคิดว่าใส่2ใบดีกว่านะ save ชีวิตดีนะครับอีกสาเหตุหนึ่งก็คือผมมีการ์ดกับดักตัวไอ้เวท field ใบนี้ผมมีแค่ใบเดียวถ้าเกิดเรามี3ใบเนี่ยเป็นอะไรที่ perfect มากนะครับ ส่วน monster Triamid นะครับผมก็แนะนำให้หนักในส่วนของ Triamid Hunter เข้าไว้ ส่วนที่เหลือจะใส่อะไรแล้วแต่นะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของกับดักนะครับผมกับดักเนี่ยก็คือขั้นต่ำใส่กับดัก Triamid นะครับผมไว้อย่างน้อย2ใบ อีก4ใบที่เหลือนะครับผมจะใส่อะไรก็ใส่ได้ตามใจปลายตามสบายเลยนะครับนะ ก็สมมติใส่ Floodgate นะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่เสียค่าคอร์สนะครับผมแล้วก็ฝ่ายตรงข้าม โดนไปเนี่ยก็คือเจ็บนะครับผมนะเพราะว่าต่อให้การ์ดบางใบนะครับผมที่บอกว่าไม่ตกเป็นเป้าหรือไม่ตก target อะไรขึ้นมาเนี่ยเราสามารถใช้ Floodgate ทีเดียวก็ เก็บ combo ได้เลยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับผมและฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจะหงายการ์ดเองก็ไม่ได้ด้วยนะเพราะว่ามันโดนไปแล้วมันก็โดนไปเลยนะครับฝ่าย Floodgate นะ ถัดมาที่เหลือนะครับผมก็คือ Extra Deck อันนี้ใส่ได้ตามใจชอบนะของผมก็ใส่ไปงั้นๆแหละส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะ ก็เอาไว้ให้ขู่ๆฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ โอเค เรามาดูส่วนประกอบของ deck Triamid ครับผมว่าจะหาการ์ดจากไหนบ้างดีกว่านะครับ สำหรับ Triamid นะครับผมจะหาจาก 2 ชุดด้วยกันนะครับผม Triamid Sphinx ครับผมอยู่ในชุดนี้เลยนะครับผม Arena นะครับผมชุดนี้เลยนะ ส่วน การ์ด field นะครับผม field จะอยู่อีกชุดหนึ่งครับผมก็คือ Guardian Block นะถ้าเกิดใครเปิด Guardian Block เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของ deck ไอดีมานะครับผม deck ในส่วนของ อะไรล่ะ พวก Magnet Warrior นะครับผมพวกนี้ขึ้นมานะก็ถือว่าโอเคไหมก็โอเคครับผมมันเป็นบล็อกเล็กนะครับนะก็ถือว่าเก่งไหมสำหรับ Magnet Warrior ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วน แล้วก็อาจจะได้ในส่วนของการ์ดกับดักของแบ็คเมเชียนะครับตรงส่วนนี้ก็ได้นะส่วนอีก deck หนึ่งนะครับผมเปิดนะครับผม Triamid Sphinx นะครับผม Arena นะครับผมอันนี้เราจะได้ในส่วนของ deck Valkyrie มาเพิ่มเติมนะครับ อ่ะหลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะก็ถือว่าสามารถจะจัด deck ราคาถูกๆนะครับผมเอาไปลองเล่นได้นะครับวันนี้ผมฮอตบีแคทก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับผมหากชอบนะครับผม deck นี้ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครนะครับผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับผมพี่ผมไม่ได้เล่น combo เนี่ยผมใส่อย่างอื่นมา combo ดีกว่าก็สามารถแนะนำนะครับผมด้านล่างมาได้เลยนะครับนะให้กับทุกท่านอื่นครับผมที่เขาเข้ามาดูตอนหลังแล้วเขาอาจจะอยากเปลี่ยนแนวบ้างนะครับนะโอเคก็เอา deck นี้เรามาเป็นฐานได้นะครับวันนี้ผมมอสปีแคทก็ไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ